ค่ะพี่น้องปองป่ายสมองสุบอนค่ะอยู่กับช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะมื้อนี้มาเยี่ยมเยียนถามข่าวอ่าร้านนางเอกเก๋สุภัตตาส้มตำลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ
แม่หมอกระทายไม่
ก็มาจัดเลยค่ะพี่น้องมาฮอดแล้วก็มาจัดเลย อืมมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องปองป่ายสมองสุบอน
ไม่ไปไม่มา ไม่มาที่
ขนมเส้นมายามใดกินตลอดค่ะพี่น้องค่ะขนมจีนป้ายิ้มก็กินขนมจีนครับป้ายิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าดหอมห่วยห่วยคือละพี่น้องตำตำยังตำแรกนางเอกตำข้าวโพดพี่น้อง
เฮ็ดหยังผิดก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ
ป้าดอันนี้อีหยังน้อนี่เนาะ
ผัดหมี่
ผัดหมี
คุณแม่สุ่ภาพผัดสิมึงเนาะ
ผัดหมี่กับอันนั้นกินกับอันส้มผัก
สมผักกับตำบักหุ่งเมื่อไรตำบักหุ่งไว้แล้ว
<laughs> สวัสดีคุณแม่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องตองอูอูตอง
สวัสดีซิมซิมผัดหมี่ก่อนเป็นตาแซ่บแท้
แต่มันนัวนัว
นัวนัวใส่ผงวิเศษมันบ่
แม่ ว่าแม่นแม่เอาเอาอันแม่
นัวเลิก
นัวเลย
เอาเกลือใส่แม่ว่าแม่นน้ำตาล
โอ้
เอาเกลือใส่ว่าแม่น้ำตาลแม่
อืม
จะได้เนาะ
ว่าไม่ใช่
นัวนัว
เอาว่าไงลุงตู่
เอาน้ำตาลมาใส่อีก
เออพอดีจะพาไปรับหลานสาว
เออผู้ใหญ่บ้านพาไปเนาะ
ไปไปด้วยด้วยครับ
เอาน้ำตาลมาใส่จักหน่อย
ขับด้วย แต่แม่ไม่ไป
อ่า
แซ่บอยู่แม่แซ่บอยู่
เดี๋ยวให้ลุงตู่ไปด้วยเพราะว่าจะ
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สองคนไปเลย แม่ว่าไม่ไปถามแล้วไป
เอาไปกินเลยกินให้หมดเลย
ค่ะ
ไปกับเขาไหมนี่
บอบอ
ผมมาไปนั่น
ไอ้ย่าอยู่นี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปคุยผู้เฒ่าไว้แล้วกัน
ไปนี่คือไปมองผู้เฒ่าไปก่อนไม่ใช่ป๋าไม่ใช่เปือน่ะ
ผู้เฒ่าเราก็ไปรับดงเมมา
นะ
รับน้องเมมา
พอดีอยากให้ลุงตู่เป็นคนขับรถ
เออตัวขับรถไป
อืมบัดนี้ปลายิ้มอ่ะอืม
ที่รักที่รัก
เข้าใจเลยว่าปัน
ที่รัก
เปิดตัว
โอ้ ผู้สาวเอิ้นที่รักตรงนี้เลย
ปานนั่นดีเลยนี่
อันนี้ตำซกเล็กข้าวโพดกุ้งสดพี่น้องอืม
อะไรอีกวันนี้
มาจากคนกับมาจากคนกับต่ำเบิ่งคนดีเนาะเบิ่งพี่น้องจังได๋สิกินเบิดถาดบ่แง่เต็มถาดเอาโลดคันแม่นางตองอูมาเฮ็ดให้
จังน้อยสิลง
แบบ วื้อวืนมาก เยอะมากพี่น้อง
จังน้อยกันออกกัน
ซ่าวันเนาะเพิ่นนัดเพิ่นโทรนัดกันอยู่
เดี๋ยวจะไปลงโฆษณา
ไม่ได้ลงรถชา
หมอเนี่ย
อันมือเช้าลงคลิปคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งเมื่อวานนี่
เอาอีหยังก็ตำโลด
กินให้หมดก็ยังต่ำเมื่อต่ำเทียเดียว
ล่ะ หัวตะไคร้
ตำโลด
ปลาเนาะ
อืมตำไปเพิ่นกินโลดพี่น้องมาเด้อพี่น้องค่ะขนมจีนขนมจีน
มาเอาไปเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บพร้อมกันเก็บในบ้าน ในบ้านว่างไม่นี่เก็บกัน
เอาอันนั้น
ว่างไปโต๊ะละเดี๋ยวจะเก็บพร้อมกัน
แม่แล้วว่าเอาให้กิน
ยกมาเลยค่ะ
เอาแม่พัดมีเออไปเลย
ยกมาหมดเลยจ้าเอาถาดมา
ไปเลย
<laughs> แต่
เลย
พัดมี
แต่ถาดพันมีก็เต็มโต๊ะแล้ว
ว่าไอ้ยิบได้ไหมยิบใส่ขางไหม
อันเอาจานมาใส่นี่ปลาเยี่ยม
เอาใส่ขางตับหุ้งกันนะ
มีแซ่บแซ่บ
นัวนัว
ก็บอกไงบอกไงแซ่บแซ่บ
ผัดหมี่ผัดหมี่
อ้อย
นัวนัว
เซ่
แซ่บแซ่บ
เค็
แซ่
ม
บเค็ม
ไม่ยิ้มบ่เอาเลยมึงรั่วโลกทิม
แล้วจะมาใส่จานหน่อยมาเต็มโต๊ะ
เอาใส่ขางเลยแม่ขางตามบักกุ้งกันแม่ จังว่าอัง
พัดมีโคราช
นี่นี่นี่ เอาใส่จานน้อยๆนี่
ให้พัดนี่
กินข้าวใหญ่มาจังแซ่บ
คุณแม่ผัดคุณแม่ผัดแล้วยังว่าผัดมีแซ่บแซ่บนัวนัวเค็มเค็มแล้วยังว่าอยู่
เดี๋ยวมึงแก่มือใหม่
แก้มือใหม่นะแม่นะ
เราเห็นนั่น
คอยเห็นคอยเอาเกลือคอยว่ามันน้ำตาล
จ้า
อืมคอยลงกับพุก
จ้า
น้องงอกเค็ม
ก็เลย ก็เลยก็เลยเทลงไปเลยแมันบอมันนี่
แมน
อืมมันเม็ดละเอียดคือกันเนาะ
แมน คอยลงกับพุกน้ำตาลกับเกลือไหม เห็นเกลือว่ามันน้ำตาลแบบนี้
<laughs> ใส่ซ้อนแน่อย่าใส่มือลาย
บ่
เอาลืมเอาผักตัวนี้
ว่าเกิดมาไม่ใส่ซ้อนใส่มือก่อน
คือว่านั่งข้างล่างปุ่นค่อยสินอันนั้นได้นั่งเลย
สุภาพมากินมือยังแซ่บ
อันนี้ตำปลาพี่น้อง อืม สีสันน่าแซ่บบ่มีหอยโข่งติมื้อนี้
มันนี่หอยบ่มีค่ะ
มีแต่หอยแม่ค้า
ก็หอยไหมค่ะ
ค่อยกินมื้อหลังค่อยกินตำหอยโข่ง ปลามาปิดๆเบิ่งอีกพี่น้องเบิ่ง กินให้เบิดเด้อพวกเจ้า คือว่านั่งข้างล่างไอ้ตุ้ยคือว่าไปนั่งพุ่นค่อยสิเบิดกันไปนั่งนำว่าเบิดกันเนี่ยนั่น
สาดไป
เอาเบิ่งนี่ปลา <laughs> เบิ่ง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 เนี่ย
น้องกินกินบ่ ฟังเลย
เอาเลยคนล้มกินเพื่อถ้วยถ้วย หมู่บ้านนี้เขาท่านเรียกว่ามันสิที่อันโอนให้
บ่น่ะคือคาของซอยนางเอกเก๋ โอ้ ข้าวสามซอยนางเอกเก๋
เอา
เพิ่นออกซอยให้ลุงยิ้ม
ไปซื้อรถมันบ่มีเขามันไม่เอาไปซื้อน้ำไม่ไผ่จะกินแซ่บ คนไหนเหลืออยู่
อันนั้นอันนี้เบิดละติทั่วงอกเบิดไปนี่
มันแล้ว เบิด หม้อหมดหม้อเลย แต่ตรงนี้นะให้ซื้อ คือเขาคือเขาคือเขา
เดี๋ยวนี้ข้าวเหนียวว่าแม่นสอบละพันอันนั้นแปดละบ่
เดี๋ยวจะบอกกันบอกกับไพ่สีไปเห็นยักษ์โทรมาเด้อ เคยมันพันหนึ่ง
อืม
ข้าวสาร
เท่าไหร่แล้วหนู ยังน่าจะยังไม่เต็ม
พันบ่
เท่าไหร่ละ
ต้องเอาเปิดนั่น
ย้อนแสง
แม่กินแล้วบ่แม่ มาแตน กินแล้วบ่
มาเด้อคุณแม่สุผู้สุคนมากินข้าวนำกัน
เอาเลยจ้า
ปาด
หนุ่มๆสาวๆหนุ่มๆกินเลย
บ่
สาวๆ
สวัสดีจ้า
หน้า หน้าคือแดงอองตองปันว่านั่นนั่น
เมื่อคืนนี่ม่วนบ่
มันฮะ
เมื่อคืนนี่ม่วนบ่
มวน มวน มวนแห้งหลาย
ผู้ใดอันบ่ฮอดร้อยผู้ใดบ่นั่นก็บ่มีหยัง
เออบ่ฮอดร้อยบ่เมียอีหลี นางมุมพี่ดอกโอ้ยสมผักอยู่ข้างปลายิ้มเนาะเจ้าก็เอาของแซ่บมาไว้พี่ เอาขนมเส้นไหม่ล่ะเนี่ย
บ่สดบ่
ที่เขาไปพูดเหรอ
ช้อนเอาช้อนอยู่ไหน ก็เห็นนมจีนบ่ไก่เขาเลยเนาะหรือกินนมจีนโคตรหรือบ่ล่ะ ครบยัง
เอากระซังอีกแหม่ผู้ใดสิกินกระซังตัว
ทำมาด้วย เอาเลยไปกินลองชิมดูเขาว่าแซ่บ
โอ้
แซ่บหลาย
บ่แซ่บบ่กล้าพามาข้ามถิ่นมาปานนี้ดอก ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเบิ่งแม่ค้าโลดพุ่นแม่ค้าใหม่พุ่น
มาตะบ้าน อ้อยมาตะบ้าน อ้อยออกมาตะบ้าน
แม่ค้าใหม่มาเลย
มันฝากแล้วแซ่บบ่
แม่ค้าผู้หญิงก็แม่ค้าเก่ามาเลย
บอกว่าบ่ถนัดใจให้ตำเองเลยแม่ค้าว่า แล้วแต่ถนัด
โอ้ทาแบบมันน่าแซ่บนะนมจีน
หืม เอากระซังอีกทำแม่เจ้าสั่งแม่
ไม่แต่กินไปสองเนี่ยนี่ว่ากิน
เอา ดีแล้วมันเป็นซ่องกิน เฮ็ดให้พี่ให้น้องเห็นก็กินตัวเนาะเวลาอันนี้ก็กินสันตัวหิวก็กินสันตัวสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะ ลงทงขุดอีปูหาปงหาป่าก็เฮ็ดบ่เป็น
เนี่ยเขาก็ยังมองนั่งได้แบบ
เออ
น้องพ่อแหลมนี่นี่
อืม
นั่งได้นั่งได้โอ้นั่งนั่ง
เบาได้บ่ ไปหากระป๋าเนี่ยนี่นะ
ยีข้าตะเพิ่นหยังเพิ่นก็เมาเพิ่นก็เมาเกียร์ก็ กินข้าวเด็กอื้อกินข้าวเด็กอื้อเลย
แซ่บบ่เต้า
นี่แม่สมผักเสียสมผักเสียนแม่แซ่บฮะ สมผักกาดแม่
นัว
นัวนัวนัว
ลงลงกับปรุงเกลือแล้วมันปรุงน้ำตาล
อืม เอาเนี่ยใจนะ อืม
เกิดความทรงจำ
โทษแม่
กูกับบ้านใช่เลยวันนี้
เขาเจ้าบ่อยู่
ผมมึมมันบ่แม่
หมู่บ่อยู่นะ
เขาเรียกว่า
ที่พีช แต่เนี่ยรักของ โตบ่ได้แล้วว่าเป็นอย่างนี้ว่านั่งมันมาได้น้องใหญ่ด้วย นั่งนี่มานั่งไอ้แต่เราก็นั่งนี่มันไม่เนี่ย
ไม่เปิดไฟอย่างวะ
พี่พีชปาพี่พีชบางมีเดี๋ยว
มันย้อแสงมันย้อแสงก็เลยเปิด
มันรับของไอ้ตูมันนั่งอยู่รับบ่มี
แซ่บบ่เต้า
อย่างอ่ะ แม่นบ่มี
แซ่บบ่
ใช่ไหมครับ
บอกแห้งๆแน่บอกแห้งๆแน่
ขอบขอบคุณคุณหมอด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหมอตวง
มาอย่างอ่ะ ไม่เอามาตวง
คุณหมอเบอร์สอง
เราจะเป็นรวมแล้วเถอะ แต่สำนีกาให้มันรอดต่อเนาะแม่ได้ละ
ตวงเป็นผู้เลี้ยง
หมอตองเลี้ยงโอ้หมอตอง หมอหมอตอง หมอตวงเป็นผู้เลี้ยงแม่มื้อนี้ ขอบคุณคุณหมอนะคะ พี่น้อง วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอตหมอตวง หมอตวง หมอตองก็หมอตวง เอาสอง
ผู้ห้องมานี่
ยอด
อร่อย โอ้ย
ตรงเฮ็ด
ผู้ห้อง
เนี่ยเฮ็ดเลย
กินมาม่า
เกลือพี่ว่าอย่างก็แต่ว่าเกลือเป็นทำไม
กินมาม่าแล้ว
อยากกินอยากกิน
ผู้ใดได้มาใส่สมเห็ด บ่อยเอามาเลย ไปโดนกูน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว น่ะ
ฟังคุยแน่
มามาพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคน
ลองเบิ่งกันนะเสียบ่
เปื่อยคักนี่ กินไก่
อืม
อยากไปหา
เฮ็ดอีหยังล่ะ
แซ่บบ่ไปเยี่ยม
แซ่บอยู่ครับ
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
อืม
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้า
กินขนมเสร็จต้องใส่มือต่อ
ตัดไปกินโลด
อ้าวแล้วผมปิดไหมล่ะเนาะ
เขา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 ไล่บริ
พี่น้องเพิ่นกำลังเบิง อืม แม่สมผักแม่ ก็ตำบักฮุง
นั่นแหละไว้โดนมือเลย
ป๊าด แซ่บคัก จวดจัด
โอ้ยพอดีมื้อนี้ราคา
พุทธหายทุกสองสามมือพอดีไป
ลงไม่เคย
แซ่บบ่บีมเอ้ย น้องบีมแซ่บบ่แซ่บบ่
ลมแม่คนออกมาหมด
โอ้ถามกับบ่ปากเว้ย
บ่ได้ยิน แซ่บอยู่ครับ
เออจะมันคือปลายิ้มเฮียงให้เป็นลูกปลายิ้มซะ แซ่บอยู่ครับเพิ่นว่า
หยั่งอยู่เนาะพวกตัวนี้ยังยังยังอิ่มลาบอยู่บ้านนี่ เดี๋ยวต่อไปจะกินแตะมาม่าไป
เฮ็ดเนี้ยไม่เกี่ยวกับเขาไม่ได้ก่อนแม่แม่ว่ากิน กินต้มมาเนี่ยก่อน กินหม้อมา
<laughs>
เพราะว่ามื้อนี้สิบ่ได้ลงมาคิดว่าสิเตรียมพวกจอพวกหยังทีมงานมานะ พอดีเตรียมจอ ใช่ครับ เวทียังบ่ทันมาเด้อ รถเวทียังบ่ทันมา ครับแม่ก็เลยเตรียมหยังเตรียมหยังไว้ก่อนนะ เพราะต้องเซ็ตเบิ่งระบบเรื่องหยังนะ
แซ่บครับแซ่บ
เพราะว่าแรกมันก็
คำตาเหลียกครับ
ที่ไหนมันบ่ทันแรกใหม่มาอยู่ล้อก็บ่มีจักล้อ
เอาคำตาเหลียก
คำตาเหลียกด้วยครับ
แรกมันก็พังมันก็บ่ได้แต่ซ้อมก็ได้อยู่ครับข้างในอะกำลังแล้ว
เดี๋ยว
ป้า
นาทีเตรียมมือเดียวเลยนะ
ช่วงเลย
ส่วงคักมันบ่
ว่าหนูไม่ได้เห็นหนังไปล่างรถให้แม่
ครับ บ้านป้าอำนาจครับ ครับผมมือเลี้ยง
หันบ่รถที่หันบ่มันที่ผิว
บ่เห็นบ่เห็นรถจอดเลยครับ
รถที่พี่เอา เอาอันอันน้ำปลาล้างมาขับไปเอาไปล่างพุ่น
ครับ
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ดูดฝุ่นได้แบบ บอกว่าให้มันเอาไปล่างพุ่นเนี่ยล่างล่าง
ของโมคือบ่อะไร
ครับ
บอกแม่ตั้งมันตั้งกี่ลูก
แซ่บบ่พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่ ไปเยี่ยม
เมื่อเพิ่นไปโดมบ่ครับ ผมก็เห็นเราก็เอาหมอแม่ไปให้รถหกล้อแล้วเลยครับ
ขนมเส้นพ่อ
ปิดต่อปิด
อ่ะโอเคนะค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเดี๋ยวพบพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนเนาะ พอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกด subscribe ใบบักกูดอีหยังก็ไปยิ้มแต่ว่าหยังก็ ฝากอีหยังก็ ฝากอีหยังก็ ฝากกด subscribe ใบบักกูดใบบักนาวบักเวอร์บ่ โอเคเด้อครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนนะคะพอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อการ ติดตาม เวลาลงคลิปลงอย่างกสิพ้อกันใหม่พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย